สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวฮานอยทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์ศรรามนะครับอ่าวันนี้นะครับเราจะมาคำนวณนะครับหาแนวทางหวยฮานอยนะครับประจำงวดวันที่สามนะครับกันยายนหกสามกันอ่าก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ได้คำนวณให้ไปนะครับอ่านี่นะครับแนวทางวันที่สองนะครับกันยาเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไปนะครับนี่นะครับตัวการเมื่อวานศูนย์หกนะครับเข้าฮานอยอาพิเศษนะครับล่างนะครับส่วนแปดสี่นี้เข้ากับนะครับฮานอยบนนะครับปกติสี่แปดนะครับแล้วก็สามเก้านะครับเข้าล่างฮานอยปกตินะครับอ่าตามนี้สูตรนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะครับสำหรับสูตรฮานอยวันนี้นะครับวันที่สามนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้ดูกันเลยนะครับโดยสูตรของอาจารย์นะครับจะว่าด้วยนะครับหลักร้อยบนนะครับอ่าบวกหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับอ่าหนึ่งบวกแปดนะครับแล้วก็บวกสาม ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับจะเท่ากับสิบสองนะครับใส่สอง อ่าสองนี่เราเอาบวกไปกับอีกห้านะครับก็จะเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็บวกอีกสองนะครับจะเป็นเก้า อ่า เด่นวิ่งของเราวันนี้นะครับก็คือสองเจ็ดเก้านะครับใครเอาไปวิ่งวิ่งได้เลยเนาะสองเจ็ดเก้า อ่าเดี๋ยวอาจารย์มาจับเด่นรองให้นะครับเด่นรองวันนี้นะครับเด่นวันนี้อาจารย์ให้เป็นเก้านะครับเด่นวันนี้ อาจารย์ให้เป็นเก้าแล้วก็รองนะครับ อาจารย์ให้เป็นสองนะครับ กันนี่อาจารย์ให้เป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้านะครับ แล้วก็สี่นะครับ เจ็ดห้าสี่นี่คือกันนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์มาจับสองตัวให้นะครับจับสองตัวนะครับ เด่นนะครับเป็นอ่า เก้าเจ็ดนะครับเก้าแปดนะครับ เก้าสี่นะครับ เก้าสี่นะครับเก้าห้านะครับ แล้วก็เก้าสองนะครับ ส่วนสองนี่อาจารย์ให้เป็นสองแปดนะครับสองหกนะครับ สองเจ็ดนะครับ สองหนึ่งนะครับ แล้วก็สองสามนะครับ กันนะครับกัน กันอาจารย์ให้เป็นเจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่ ห้าแปดนะครับแล้วก็สี่สามนะครับ อันนี้คือกันของอาจารย์นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้อาจารย์มาเจาะให้นะครับ เจาะที่น่าสนใจวันนี้นะครับ อาจารย์ให้เป็นอ่าเก้าเจ็ดนะครับ น่าสนใจนะครับเก้าแปดนะครับเก้าสี่นะครับ น่าสนใจแล้วก็เก้าห้านะครับ ถ้าใครกันได้ก็กันไว้นะครับเก้าห้าส่วนสองที่น่าสนใจอาจารย์ให้เป็นสองแปดนะครับสองหกนะครับ แล้วก็สองเจ็ดนี่กันไว้นะครับอ่าตามนี้นะครับ แนวทางโดยอาจารย์ศรรามนะครับ อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ตามอาจารย์ถูกหวยกับอาจารย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเย็นวันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ